เย้สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอร์ปิโดเจ้าหมีแล้วก็เบนดี้กันอีกครั้งวู้ฮู้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม
เย้
GMOD แต่ว่าเราอยู่ในธีม RPG นั่นเอง ซึ่งตึกสูงมากๆ ดูทุกคนดูโหเป็นไงล่ะ
โอ้ ตึกสูงมากเลยดูดิว้าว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 
ใช่ นี่พวกเราไหนๆก็อยู่ในธีม RPG กันแล้ว คราวนี้เนี่ยเราจะมีอาวุธแต่ละอาวุธไม่เหมือนกัน ของเราเป็นระยะไกลคือปืนนั่นเอง ส่วนเบนดี้จะเป็นเวทนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นน้ำก่อน ส่วนของเจ้าหมีนี่คือชะแลงอันเก่า
สายแทงฉันนะคือสายแทงเข้าใจไหมสายแทง
โอ้โหสายแท้งนะครับ คือตอนนี้เนี่ยอาวุธพวกเรากากมากๆ แล้วสัตว์ประหลาด Trevor ก็รอคอยเรา อยู่แต่ละชั้นเนี่ยเราจะได้อาวุธที่อัปเกรดไม่เหมือนกันนะครับ
Oh my God.
ก็คือจะเทพขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมบูกันหรือยังพวกเรา
พร้อมแล้วไปบูกันเลยไปไปไป
ป้าป้าป้าพวกเราก็ไปชั้นแรกกันก่อนเลย มาตามมาตามมา สายแท้งต้องมาก่อนสิ
ไอ้อะไรฉันอะสายแทงฉันก็ต้องอยู่หลังสุดดิ
โอ้โหเดี๋ยวนี่ถือพวกอาวุธระยะประชิดต้องไปก่อนนี่
อะไร ฉันเป็นสายแทงแท้เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องอยู่หลังไอ้พวกแกเป็น carry เป็นนักเวทกันแกก็ต้องอยู่หน้าดิไม่แฟร์เลยนะเนี่ย
โอ้โห แล้วตัวแรกเนี่ยเจอนี่ด้วยนะ Hey man stop a minute
อุ้ย เอาเฮ้ oh man stop a minute นี่หว่า
Hey man ไม่ใช่ oh man นี่
เอา
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาเลยแล้วนี่ฉันเป็นปืนพกด้วยนะมาแล้วอุ้ยมาแล้ว
มันมาแล้วบอสมันมาแล้วตีมันนี่ไงโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันตีฉันอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่พวกแกฉันใส่แทงนะเนี่ยทำไมพวกแกไม่หิวไม่มาเลยฉันเลยเนี่ยพวกแกเอาอะไรมาปาเอาลูกโป่งน้ำปาแกจะปาไงมันทำ
ยิง ยิง นี่ มันกระทืบแล้วมันกระทืบแล้วปับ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  เฮ้ยจุดอ่อนมันคือปากหรือเปล่า
damage ได้ที่ไหนฮะนี่ไงนี่ไงไอ้รีบตายได้ไหมเนี่ย
ว้าวเรียบร้อย
ไม่แฟร์เลยอะไรอ่ะพวกแกไม่โดน damage แต่ฉันโดน damage อยู่คนเดียวเลยพวกแกนี่ขี้โกงกันนี่หว่าไอ้นี่ออกมาเนี่ยลูกโป่งน้ำแกจะบ้าใครฮะลูกโป่งน้ำมาปามันเจ็บที่ไหนเนี่ยฮะไปเล่นสงกรานต์ตรงนู้นเนี่ยไปไปไปกันดีไปไปยังจะมาปาอีกโอ้โหย
เจ้าเหม ครั้งนี้เนี่ยอาวุธมันอาจจะกระจอกอ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยพวกเราจะอัปเกรดกันแล้วนะไปชั้นต่อไปกันเลยดีกว่าปะ
นี่ อาวุธแกนี่มันกระจอกมากเลยรู้ไหมเนี่ยมัน BB gun นะเนี่ย BB gun ก็ยิงไม่เข้าอันนี้ปืนอะไรปืนยิงงานวัดหรือไงฮะจะถามหน่อย
บิ
ยังจะไม่จบใช่ไหมฮะเป็นตีหัวแตกเลย
อ๋อไม่ไม่ โอเคเราก็มาอยู่ชั้น2แล้วทุกคนก็อัปเกรดไว้เรียบร้อยของเจ้าหมีเนี่ยก็เป็นดาบ Minecraft นะครับดูเจ้าหมีโชว์หน่อย
แต่วันนี้มันจะไปมีความแรงอะไรมันตีซอมบี้ไหมครับก็แทบจะไม่เข้าอยู่แล้ว
นี่ถ้าเองไม่แรงแล้วดูฉันทำไมเป็นหนังกระติกเดี๋ยว
นั่นไงดินี่แกโดน nerf มาหรือไงเนี่ยทำไมเป็นหนังกระติกได้เนี่ยฮะ
ทำไมมันรู้สึกว่าเบากว่าเดิมแล้วของเบนดี้อ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ฉันรู้สึก
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
นี่ก็ต่อฉันรู้สึกว่ามีคนแบกแล้ว
เบนดี้ช่วยเราด้วยนะโอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยอาวุธก็ถูกอัปเกรดกันเรียบร้อยศัตรูที่จะเจอนี่ก็คือนี่เลยสไลเดอร์โอ้โห
ว้าวสไลเดอร์เย่เย่เ
เจ้าหมีแทงเลยมาตัวนี้มันหายตัวได้ตัวนี้มันหายตัวได้
มาโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยว้ายโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันตีแรงมากเลยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยจะตายแล้วโอ๊ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ปุ๊บ
นี่ไง
เฮ้ยอยู่นี่อยู่
นี่ไงโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ไงนี่ไงอ่ะอ่ะ
ยิง ยิง ยิงยิงยิง ยิง เอา
เอ๊ะ
ชนะแล้วเหรอ
โอ้โห สุดยอดไปเลยชนะแล้ว
นี่อาวุธใครแรงกว่ากันเนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
แล้วใครเป็นคนร้ายเมื่อกี้
ฉันไม่รู้อ่ะต้องไปดู replay กันเองอ่ะ
นะแต่ว่าฉันได้ของมาแล้วเย้ได้อัปเกรดอีกแล้วเย้เย้เย้เดี๋ยวฉันจะ up strength ก่อน
อัพสเต็ก <laughs> บอกว่าอาวุธฉันจะไม่กากนะดูมันจะไปทำอะไรได้เนี่ยดักกระติกอย่างเงี้ยค่ะในที่สุดฉันก็ได้อัปเกรดเป็นปืนรัวๆสักทีนี่เป็นไงอย่างเท่
ส่วนฉันก็เป็นกระบองไฟฟ้านี่ไงนี่ไงโอ๊ยตีใกล้ๆนี่ถ้าเกิดฉันไปใกล้ๆมันอันเนี้ยเวลาฉันตีมันก็จะช็อตด้วยเข้าใจไหมติดสถานะ
โอ้โหแต่ละคนสุดเท่ไปเลย อ้าว แล้วของเบนดี้อ่ะ
เบนดี้อะเบนดี้เป็นไรไหนลองพูดสิ
โอ้
อ้าวอุ้ย
ขนาดไม่พูดนะยังเก่งขนาดนี้เลยอะ
ใช่ขนาดมันไม่พูดอะมันยังเก่งเลย
เวนดี้ไฟจะลวกแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อัปเกรดกันเรียบร้อยแล้วตัวต่อมาเนี่ยเราเจอโอ้ detective นะครับนี่เจ้านักสืบมาสู้กันเลยดีกว่า
ดูกันเลยดีกว่ามาเลยเจ้าโอดีได้คีบนี่ไงนี่ไงฉันสายแทงนะบอกไว้ก่อนเลยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายเจ็บตัวตลอดเลยนี่ไง
โอ้มันยิงแล้ว มันเปิดมาแล้วมันเปิดแล้ว ยิง ยิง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  ยิงยิงยิง โอ้ หุยพลังเราโหดขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ย ฉันว่านะมันอาจจะแพ้เพราะไม้กระบองฉันก็ได้
ฉันว่านะมันอาจจะแพ้เพราะว่าเวทมนต์ของเบนดี้หรือเปล่า
นี่แกอย่าไปอวยมันมากเดี๋ยวมันได้ใจต้องให้มันแบบต่ำๆหน่อย
โอ้โหเบนดี้เวทอะไรเนี่ยไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆเวทเองจะแรงขนาดไหนเนี่ย
ใช่ อาชีพแกทำไมมันโกงจังอะนักเวทดูฉันเนี่ยฉันสายแทงแท้ๆเนี่ยต้องมาเสียสละกับพวกแกเนี่ยรู้ไหมเนี่ยคนโดน damage คือพวกฉันเนี่ยเข้าใจไหมไม่ใช่พวกแก
ก็ดีแล้วดิโดนไปสิ
ก็ดีแล้วนี่ โดนไปสิ
มาชั้นต่อไปนะครับตอนนี้เราได้อัปเกรดเป็นธนูแล้วเรียบร้อยนี่ดูจึกจึกจึกส่วนเจ้าหมีเป็นอะไรอ่ะ
นี่เป็นเลื่อยของฉันเป็นเลื่อย
ดู ดู
นี่แน่บ้าคลั่งมากบอกไว้ก่อนเลย
ตัวเจ้าหมีชักกระตุกนะครับดูของเบนดี้อ่ะ
นี่ยา
อะไรอ่ะเบนดี้เดี๋ยวนกแก้วเหรอ ทำอะไรได้อ่ะ
ไอ้นกนั่นน่ะดินกแก้วแกทำอะไรได้เนี่ยเบนดี้
อุ้ยโหดอีกแล้วอ่ะนี่นกแก้วถือระเบิดเหรอเบนดี้
นั่นน่ะดิ
โอเคทุกคนตัวต่อไปที่ต้องเผชิญนะครับนี่เลยเจ้ากบนั่นเองเรามาสู้กันเลยดีกว่ามา
ไปเราไปสู้กันเลยดีกว่าไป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 ต่อมันเลยนี่ไงยา
เจ้าหมีแทงเร็วเจ้าหมีแทงเลื่อยเลื่อยบันเลื่อยบัน
โอ้ยมันกระโดดนี่ไงเรื่อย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 
นี่ยิงธนูยิงธนู
นี่ไงนี่ไง
ยิง
นี่ไงนี่ไง
ยิง
นี่ไงไอ้มันปีนหนีเดี๋ยวก่อนมันอาจจะโผล่มาก็ได้นะตรงนี้มันโผล่อาจจะโผล่มา
อ้าว ไหนอะไหนอะหรือว่ามันตายไปแล้ว
มันยังไม่ตายมันหนีขึ้นข้างบนมันหนีขึ้นข้างบนฉันว่านะมันต้องแอบอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่เลยเนี่ยฉันเคยดูอยู่ไอ้เจ้ากบตัวเนี้ยมันมี skill พิเศษมันแยกร่างได้ด้วยแล้วมันก็จะวาร์ปมาฟุบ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 แกลองดูข้างบนหน่อยที่ตรงนั้นนะขึ้นไปดูข้างบนหน่อยว่ามันมีไหม
ไม่เห็นมีเลยเจ้ากบอ่ะโว้ย
นั่นน่ะสิไม่เห็นมีเลยมันโผล่มาได้ยังไง
โอ้ย
3ตัว4ตัวเนี่ยไอ้ตายแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้ยมันมามันลุมเราโอ้ยมันลุมเรา
นี่ไง
ยิงมัน
ฆ่ามันฆ่ามัน ช่วยด้วย
นกแก้วระเบิดนกแก้วระเบิดสินกแก้วระเบิด
ระเบิดใส่มาเร็วระเบิดใส่มาเร็ว
ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตายไปแล้วนี่ไงตายไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยเรียบร้อย
ตายไปแล้วตัว
เมื่อกี้
แยกร่างนี้เอง
ฉันเห็นนกแก้วมันยิงระเบิดใส่แก
นี่แกเจ้าเบนดี้ทำไมแกต้องทรมานฉันด้วยรู้ไหมเนี่ยว่าเกมเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์นะเนี่ยแกยิงใส่ศัตรูแล้วมันโดนเพื่อนด้วยเข้าใจไหม ไม่เข้าใจอีกเหรอฮะนี่มันเล่นเกมเป็นไหมเนี่ยฮะและอีกอย่างแกเป็นนักเวทนะแกเสกอะไรมาเนี่ยสายแซลมอนหรือยังไงฉันว่าเราไม่ต้องคุยกับมันดีกว่าเราเริ่มไปผ่านด่านนะต่อไปดีกว่าไป
งอครั้งนี้ฉันดีใจสุดๆไปเลยอ่ะฉันได้ปืนกลด้วยดู
ส่วนฉันก็ได้เป็นดาบเอง
ว้าวเท่มากเลยอ่ะเป็นเจไดเหรอเจ้าหมี
ใช่แล้วฉันมีพลังเจไดและฉันก็มีพลัง force ด้วยฉันจะ force ให้หมดเลยนี่นั่นแกเจ้าเบนดี้แกมีอะไรฮะ
เอ้า
อ้าว
ไม่บอกด้วยแฮะอะไรเนี่ย
ทำไมมันไม่บอกนี่งกพลังจริงๆเลยนะแกเนี่ยโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยนี่ไปเจ้าต่อตอปิโดเราไปสู้กันเลยดีกว่าปะ
ปะเจ้าหมีแทงเลยเองเป็นแทงอ่ะ
ไอ้ฉันแทงเลยนะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้แรงมากเลยอ่ะยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> ดูดิปืนของฉันเองเป็นไงล่ะ
ทำไมปืนแกแรงจังเลยเนี่ยฮะไอ้เจ้าตัวนี้มันก็โหดนะไม่ใช่ไม่โหดทำไมแป๊บเดียวมันตายอ่ะฉันไม่เข้าใจเลย
ยังไม่เห็นพลังเบนดี้เลยอ่ะ
นั่นน่ะดิพลังเบนดี้คือ
เบนดี้แช่แข็ง
ปล่อยฉันปล่อยฉันฉันบอกให้ปล่อยฉันไงฉันบอกให้ปล่อย
โอ้ยเอ้า เฮ้ยมันโผล่มาอีกอ่ะ
ไอ้มันแกล้งตายหรือเปล่าเนี่ยฮะเฮ้ยนี่มันวาดได้เนี่ยไอ้ช่วยด้วย
อ๋อหรือว่าตัวนี้มันยังไม่ตายมันวาร์ปเดี๋ยวแล้วเจ้าหมีอ่ะ เจ้าหมี
ไอ้แกนี่ปล่อยฉันแล้วเจ้าเบนดี้เรา
เบนดี้แช่แข็งมาเร็ว ขามัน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 เฮ้ยเมื่อไหร่จะตายเจ้าหมีหยุดแข็งได้แล้วเจ้าหมี
จะไปรู้ได้ยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเบนดี้มันแช่ฉันเนี่ย
เบนดี้ปลดล็อกหน่อยสิเอ้ามันตายแล้วนี่ไงเจ้าหมีไม่มีส่วนร่วมเลย
ก็เพราะแกแกล้งฉันกันเนี่ยดูดิ
อะไรอ่ะแล้วจะแช่แข็งอยู่คนเดียวทำไมเนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้เป็นคนโดนแช่แข็งซะหน่อยแกต่างหากที่แช่แข็ งฉันไอ้เจ้าเบนนี่ ด้วยด้วย
เบนดี้ปลดล็อกเขาหน่อยสิ
ด้วยด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาร้องไม่หยุดเลย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยนี่เจ้าเบนนี่ทำไมแกทำอย่างเงี้ยฮะแกจะแย่ง PVP กับฉันใช่ไหมฮะแกตายฉันจะฆ่าแก
MVP วาย
แกฉันจะฆ่าแกไม่ฉันอุตส่าห์มีอาวุธที่อดทนแล้วแกจะมาฆ่าฉันอีกเหรอฮะแกกล้าแช่แข็งฉันหรือไงไอ้ฉันจะฆ่าแก
โอ้โห จะทะเลาะกันทำไมเนี่ย เราต้องช่วยกันสิอะ
นี่แน่นี่แน่มาใกล้ๆเลย
นี่ดูโหปืนชั้นบาซูก้า อย่างเท่เลยดินี่ทุกคนดูเป็นยังไงล่ะ
โอ้โห นี่แกทำไมปืนแกเป็นปืนใหญ่อย่างนั้นล่ะ
เป็นไงเท่มาโอ้โหหูเดี๋ยวอย่าเพิ่งฟันสิเจ้าหมี
นี่ฉันดูฉันอย่าดูฉันซะก่อนว้าฟุบฟุบนี่แน่
โอ้โห ว้าวอ้าวอ้าว
นี่แน่ไปตกตกตกฟุบนี่ เป็นไงเห็นไหมวาร์ปได้ด้วยวาร์ปได้ด้วยเดี๋ยวดูฟุบฟุบนี่แน่
โอ้อย่างเท่เลยโอ้โหขึ้นมาสิ
นี่แน่ฟุบนี่แน่
นี่ไงล่ะ
Oh my
ของ
เป็น
god.
เบนดี้อะของเบนดี้ของเบนดี้เป็นไง
ไงล่ะ วาร์ปได้ด้วยวาร์ปได้ด้วยไหนไหนอะไรอะ
ไหน เฮ้ยอะไรอะ โอ้โห คอนโทรล
ยอดเลยโอ้โห
ว้าว
โอ้เสกไฟฟ้าได้นี่หว่าเอาสุดยอดเป็นดีโหดมาก
อย่างนี้เนี่ย Scribble Head ไม่มีทางรอดแน่นอน เพราะพวกเราอ่ะแข็งแกร่งกันหมดมาเจอกันหน่อยดีกว่า
ได้เรามาเจอกันก่อนดีกว่ามาเจอคิปเปอร์เฮดแน่จริงแกก็มาเลยมาเลยนี่แน่
มาเลย นี่ยิงโอ้โหโอ้โห
นี่แน่ยาปุ๊บนี่แน่นี่แน่
โอ้ นี่นี่
นี่แน่จะเอาฮะนี่แน่นี่แน่ว้า
อลังกะ เรียบร้อยเป็นไงเอา
ว นี่แน่
มัน warp เหรอ
นี่แน่มาดิมันไปไหนแล้วมันวาไปไหนแล้วฮะมัน
อ๋อมัน warp นี่นะ เดี๋ยวเจ้าหมี
ใช่มันวา ไปไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนฮะอะไรอะไร
ตัวแต่ละคนแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
อะไรนี่มันไปไหนเนี่ยสกิปเปอร์เฮดเนี่ยมันวาร์ปหนีไปไหนฮะเฮ้ยเนี่ยมันสู้เราไม่ได้เดี๋ยวยังไงฮะนี่แกเฮ้ย
แสดงว่ามันไปชั้นต่อไปแน่เลยทุกคนสรุปว่า
แสดงว่า
Scribble Head เนี่ยมันหนีรอดไปได้นะครับมันอาจจะขึ้นไปชั้นบนสูงๆก็ได้โอเคถ้าเกิดทุกคนน่ะชอบคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับต่อตอปิโดเจ้าหมีแล้วก็เบนดี้เผื่อคลิปหน้าเนี่ยเราอาจจะทำแบบว่าขึ้นไปหลายๆชั้นก็ได้ สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเอ๊ะทำไมหน้ากากแกเป็นอย่างนั้นอะเจ้าต่อตอปิโด
ก็โดน Scribble Head เหมือนแก แกก็เบี้ยวเหมือนกันนั่นแหละเบนดี้ด้วยเนี่ย
บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายว้า
เอ้า
วันหลังอย่ามาเล่นกับยากุซ่าเข้าใจไหม
โอ้โหอะไรเนี่ย